เนี่ยไม่เห็นเก่ง
เออ
เออ ไว้เอาไว้ทางเจ้าภาพมาไว้ทางจริง ถ่ายรูปบอสเนี่ยสวย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เป่า
เออน้องมาหันมาทางนี้
17 ปี
ด้วย
ครบเท่าไหร่ครบเท่าไหร่
17 ปี แม่ป้า17 ปีไปถ่ายอยู่แล้วแม่มาดบัตรประชาชน
มห้า
รอบสองแม่ป้าเป็นสาวไทยอายุ24 ปี
สมัยที่17 ปีไทยบัตร
เออถ้าครั้งแรก
นี่อยู่ในไทยบัตรแล้วก็แต่งงาน
แม่ป้าอายุ24 ปีไปถ่ายอีกรอบที่สองไปถ่ายบัตรเก่า
Day to you.
เอาสิจ้า พ่อกับแม่น่ะเก็บเงินไว้ให้ลูกแน่ พอได้ไปดังตือปีกน้อยอาจจะได้เป็น
เออเขาทำงาน
ว่ามันจะได้เป็นนางงามจักรวาล
ก็ เอาอวยพรแม่อวยพรแล้วไม่ใช่อวยพร อวยพรรวม เออป้าอ้วน อวยพรแม่ อวยพรรวมแม่ เออ ดูดิ โอเค แม่จ๋าเราเอามาให้แม่จ๋าอวยพรนะ
บัดนี้หลานนี่ออกไปพุ่นก็ตะลือพุ่นเลย
เอากินบ่ได้นอนก็บ่รับรองแต่มีของแม่
ไปเยี่ยมไปเยี่ยม
ตอนแรกก็จะไปประเทศลาว ไม่ได้ไป
แรกเอาเปียกหาดมาก็บุญบนฟ้ามันเตียงมันเตียงมา
เหลือวันให้เดินกันย้าย
ปลาหน่อยปลาใหญ่เข้าแล้ว
โอ้โห ผูกแขนหลาน เบิ่งเด้อ อวยพรวันเกิด เออยามนั่นก็เลี้ยงก็เบิ่งเอาเด้อผู้ใดสิเลี้ยงยายาน่ะ <laughs> เออ หลาน หลานสาวคนเก่งเก่งน้องเรียนเก่ง เรียนเก่งแฮง